บอลโลกโซนยุโรปวันนี้จัดไปเลยเน้นๆทั้งหมด สี่ คู่นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดแนวทางคะแนนทั้งหมด สี่ คู่สำหรับค่ำคืนนี้เองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมและใครว่าไม่เห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอีกอย่างนึงนะใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องเลยนะครับและวันนี้พี่เข้มมาจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับโคโซโวครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับทางสวีเดนครับคู่นี้ครับเจอกันมา head to head แน่นอนว่าสวีเดนดูมีความเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับในเรื่องของ head to head เนี่ยเจอกันมาสามครั้งครับสวีเดนชนะทั้งสามครั้งเลยและนัดล่าสุดครับทางสวีเดนชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับแน่นอนว่าฟอร์มทางโคโซโวเองอาจจะดูโดดเด่นครับแข่งขันมาห้าเกมหลังเนี่ยชนะถึงสี่เกมครับแพ้ไปแค่เกมเดียวก็จริงนะผมแพ้นัดล่าสุดโดยการที่ไปเยือนแพ้สวิตเซอร์แลนด์ครับแต่ที่เหลือเนี่ยเขาชนะทีมอย่างอาร์เมเนียมาได้ครับชนะทีมอย่างไอร์แลนด์นะครับผมหรือเป็นทางไอซ์แลนด์ลิทัวเนียเขาผ่านมาได้หมดก็ต้องบอกว่าเจอทีมระดับกลางๆเนี่ยก็ทำได้ดีนะแต่กับการที่ต้องไปเจอทีมอย่างสวีเดนครับที่ต้องบอกว่า FIFA ranking ก็ถือว่าห่างครับในเรื่องของคุณภาพทีมคุณภาพนักเตะแน่นอนว่าทางสวีเดนดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับฟอร์มอาจจะไม่ได้ดูหวือหวาจ๋าถึงขนาดนั้นครับสวีเดนเนี่ยแข่งขันมาห้าเกมหลังเนี่ยชนะไปสามเกมครับเสมอไปหนึ่งครับและแพ้ไปหนึ่งครับแต่ชนะทีมอย่างไอร์แลนด์ฮังการีครับแอลจีเรียและนัดล่าสุดครับไปเสมอกับสโลวีเนียได้โดยรวมแล้วครับก็ทางสวีเดนมันดูเหนือกว่าทุกทางแหละนะผมแต่กระแสก็ต้องยอมรับว่าแอบเปิดมาบองมากครับแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าทีมสวีเดนครับในเรื่องของชื่อชนะนักเตะคุณภาพทีมมันดูเหนือกว่าจริงครับและกระแสเปิดมาตรงนี้มั่นใจว่าสวีเดนจะชนะได้แน่นอนครับที่มีทางสวีเดนได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับที่พี่เข้มมาจัดให้ครับเป็นคู่ทางอิสราเอลครับที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับเมียทางอิตาลีครับคู่นี้ครับเจอกันมา head to head ชัดเจนว่าเป็นทางอิตาลีนะครับผมไม่เคยแพ้กับทางอิสราเอลแม้แต่ครั้งเดียวครับนัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางอิตาลีครับที่ชนะอิสราเอลไปด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งเลยแต่มองฟอร์มทางอิสราเอลครับแข่งขันมาทั้งหมดห้าเกมหลังครับชนะไปถึงสี่เกมครับแพ้ไปแค่เกมเดียวก็คือการที่แพ้นอร์เวย์ครับแต่ชนะทีมอย่างทางเอสโตเนียได้นะครับผมชนะสโลวาเกียได้นะผมแล้วชนะมอลโดวาได้ครับหรือเป็นการที่เขาเล่นในบ้านมาสามเกมหลังครับก็เสมอโคโซโวครับชนะทางอันดอร่าชนะเบลารุสได้ครับโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าทีมอิสราเอลเนี่ยมีฟอร์มที่ดูโดดเด่นเลยแต่กับการทางอิตาลีครับแข่งขันมาห้าเกมหลังครับชนะได้เพียงแค่สองเกมครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปถึงสามเกมครับในโปรแกรมบอลโลกเนี่ยทางอิตาลีนะครับผมก็แพ้กับนอร์เวย์นัดแรกเนาะนะผมแล้วก็ชนะมอลโดวามาได้และนัดล่าสุดครับชนะทางเอสโตเนียมาได้ครับแต่กับการที่ทางอิตาลีเนี่ยแน่นอนว่าคุณภาพทีมที่ชั้นทีมเนี่ยอิตาลีดูเหนือกว่านะครับผมแต่ในเรื่องของเกมไปเยือนของอิตาลีเนี่ยก็ยังดูรู้สึกว่าเวลาไปเยือนทีมเล็กทีมใหญ่หรือเป็นทีมระดับกลางเนี่ยอิตาลีมักจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับและกระแสของทางอิตาลีเปิดมากับการที่บังคับชนะสองประตูเนี่ยผมแอบมองว่ามันเปิดมาแรงมากไปหน่อยครับถ้าให้มองตามทรงแล้วผมมองว่าถ้าอิตาลีจะชนะจริงๆเนี่ยก็เต็มที่แค่ประตูเดียวครับเพราะว่าทางอิสราเอลเนี่ยเขามีมาตรฐานที่ดีมากๆครับและเกมในบ้านดูมีความแข็งแกร่งและณปัจจุบันนี้ทางอิสราเอลครับก็เห็นอยู่ว่าฟอร์มดีมากๆเลยถ้าให้มองเรื่องเชียร์จริงวันนี้ผมก็ยังมั่นใจว่าอิสราเอลเต็มที่นะครับผมในวันนี้จะแพ้อิตาลีเพียงแค่ลูกเดียวครับแต่ถามว่ามีโอกาสเสมอไหมมันมีให้เห็นแน่นอนนะครับมองไปที่ทางอิสราเอลได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามครับที่พี่เข้มจัดให้ครับเป็นทางสวิตเซอร์แลนด์ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางสโลวีเนียนั่นเองคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางสวิตเซอร์แลนด์ครับชนะไปได้ด้วยสกอร์ สามสอง ครับแต่เล่นในบ้านสโลวีเนียสโลวีเนียก็ชนะสวิตเซอร์แลนด์ได้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับแน่นอนว่าสวิตเซอร์แลนด์ครับแข่งขันมาสี่เกมหลังเนี่ยชนะมาสี่เกมติดเลยนะครับผมชนะลักเซมเบิร์กครับชนะเม็กซิโกด้วยนะครับผมนัดล่าสุดก็ชนะโคโซโวครับหรือเป็นการที่บุกไปชนะทางสหรัฐอเมริกาได้ โดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าทางสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถือว่าฟอร์มดีมากๆครับกับการทีมเยือนอย่างทางสโลวีเนียครับแข่งขันมาห้าเกมหลังครับก็เสมอไปสามเกมชนะไปสองเกมครับก็โดยรวมก็ถือว่ามีมาตรฐานดีๆทั้งคู่ครับแต่กับการที่ต้องมาเยือนทางสวิตเซอร์แลนด์ในบ้านเนี่ยแน่นอนว่ากระแสแอบจะเปิดมาแรงไปหน่อยนึงแล้วผมกับการที่บังคับชนะหนึ่งประตูเลยนะผมแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของประสบการณ์และก็คุณภาพทีมเนี่ยทางสวิตเซอร์แลนด์ดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับและเกมในบ้านของเขาด้วยแล้วก็ในเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยมันชัดเจนมากๆครับสวิตเซอร์แลนด์จะได้เปรียบมากๆครับจากการที่ถ้ามีอากาศฝนตกนะครับผมหรือจะเป็นในเรื่องของอากาศที่มันเย็นจัดเนี่ยทางสวิตเซอร์แลนด์จะได้เปรียบตรงนี้ครับและกระแสเปิดมาตรงนี้ผมมั่นใจว่าความเป็นเจ้าบ้านของทางสวิตเซอร์แลนด์ครับจะเปิดบ้านชนะได้แน่นอนครับหนึ่งประตูมีแน่รอลุ้นประตูที่สองเพื่อได้ยิ้มหวานครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางสวิตเซอร์แลนด์อีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับผมที่พี่เข้มจัดให้ครับเป็นทางโครเอเชียครับวันนี้ต้องพบกับทางมอนเตเนโกรนั่นเองครับต้องบอกว่าคู่นี้ครับเป็นการเจอกันครั้งแรกเลยนะครับผมแต่ทางโครเอเชียเองเนี่ยต้องบอกว่านัดล่าสุดครับทำผมเจ็บแสบมากๆครับโดยการที่ชนะบูกาเฟโลได้เพียงแค่หนึ่งประตูศูนย์นั่นเองแต่กลับกันกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางมอนเตเนโกรนะครับผมที่ต้องแพ้กับทางเช็กไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ ครับแน่นอนว่าในเรื่องคุณภาพเนี่ยโครเอเชียดูเหนือกว่าอยู่แล้ว ฟีฟ่า ranking เนี่ยห่างกันอยู่ หกสิบเจ็ด ลำดับครับมาตรฐานดูมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับแล้วก็ในเรื่องของกระแสของทางโครเอเชียครับก็ต้องยอมรับว่าแอบเปิดมาแรงนะผมแต่เราจะไว้ใจในเรื่องของตัวลูกตัวจบสกอร์ของทางโครเอเชียได้ไหมครับผมอย่างนัดล่าสุดที่เจอกับหมู่เกาะแฟโรยังจบสกอร์เขาไม่ขาดเลยนะผมแล้ววันนี้เจอกับทีมอย่างทางมอนเตเนโกรด้วยถามว่ามอนเตเนโกรนะผมมีเรื่องของเกมรับที่ดีไหมก็ไม่ได้ดีนะครับผมแต่ต้องมามองวัดว่าทางโครเอเชียเองจะเปิดเกมรุกได้มากแค่ไหนครับแต่ถ้ามองให้เลือกไปเลือกเชียร์จริงนี้ผมยังมั่นใจว่าทีมอย่างโครเอเชียครับก็น่าจะเปิดบ้านชนะได้แหละแล้วผมสองประตูมีแน่ครับก็ขอเลือกเชียร์ทางโครเอเชียอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมดสี่คู่นะครับผมตัวแรกครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทางสวีเดนครับตัวที่สองครับเลือกเชียร์ไปที่ทางอิสราเอลนั่นเองตัวที่สามครับให้มองไปที่ทางสวิตเซอร์แลนด์ครับและตัวที่สี่ครับให้มองไปที่ทางโครเอเชียใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยและอย่าลืมว่าใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มพี่เข้มทางเข้าดูในช่องกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ